สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบสารสนเทศงานวิจัยผลิตภัณฑ์ชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ ข้อมูลนะครับของนักวิจัยนะครับ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งทุน ปีงบประมาณนะครับประเภทงานวิจัยต่างๆนะครับ สาขาวิจัยพื้นที่นะครับ และก็ค้นหานักวิจัยนะครับ ในส่วนนี้จะมีการ report ข้อมูลได้นะครับ อย่างละเอียดนะครับผมสำหรับแหล่งทุนวิจัยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทุนต่างๆ มีววน งบประมาณรายได้ มุ่งเป้า งบประมาณแผ่นดินอื่นๆนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เห็นรายละเอียดของงานวิจัยนะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดของงานวิจัยนะอันนี้เป็นระบบสารสนเทศที่ให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะครับ สามารถสืบค้นข้อมูลผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ ผู้ประกอบเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับของชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดนะครับ มีประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้นะครับมีประเภทอาหารก็จะแบ่งเป็นหมวดให้นะครับ หรือเราสามารถที่จะค้นเข้าไปได้นะครับ เป็นระบบสารสนเทศที่ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับ ระบบนี้นะครับก็คือสามารถให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้ที่สนใจนะครับผู้ที่สนใจนะครับอันนี้คือภาพรวมของระบบนะครับผม